นี้แล้วนะคะที่การแสดงบนลานน้ำแข็งสุดตระการตา ดิสนีย์ ออนไอซ์ จะเปิดฉากขึ้น โดยในปีนี้นะคะนอกจากจะมีการโชว์ของเจ้าหญิงทั้ง 4 คนแล้ว ก็ยังมีคนไทยมาร่วมแสดงอีกด้วยค่ะ
ถึงเวลาผจญภัยในการแสดงสุดตื่นตาตื่นใจและสุดหรรษาไปกับ
การแสดงขวัญใจเด็กๆทั่วโลกอย่าง Disney on Ice กำลังจะกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ
การแสดงดนตรีบนลานน้ำแข็งของครอบครัว
ซึ่งในคราวนี้ค่ะจะมาในชื่อตอน Disney on Ice Present Dare to Dream
เมื่อมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์ โด นัลด์และกูฟี่ติดตามเจ้าหญิงผู้กล้าหาญทั้ง 4 ราพันเซลซินเดอเรลล่าสโนไวท์และเทียนา
ซึ่งจะเป็นการโชว์ของเจ้าหญิงผมยาวกับ จอมโจรซ่าจอมแสบจากเรื่องแทงเจิลเจ้าชายกบซินเดอเรลล่าและสโนไวท์กับคนแคระทั้ง 7 นอกจากนั้นนะคะในปีนี้การโชว์ของดิสนีย์ก็ยังมีความพิเศษค่ะตรงที่จะมีหนุ่มไทยเพียงหนึ่งเดียว
ในการผจญภัยเพื่อทำความฝันของพวกเธอให้เป็นจริง เต็มอิ่มกับเรื่องราวของราพันเซลครั้งแรกบนลานน้ำแข็ง ตื่นตากับการเนรมิตให้ผ้าไหมสีทองยาว 2,000 ฟุต
เข้าร่วมในการแสดงนี้อีกด้วย
ส่งราพันเซลทะยานสู่อากาศ
ซึ่งก็คือฟิล์ม Romklao Sopa อดีตโค้ชไอซ์สเก็ต
พร้อมกับการเหินเวหาของเจ้าหญิงและเจ้าชาย
ซึ่งฟิล์มบอกนะคะว่ากว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ระดับโลกแบบนี้ไม่ง่ายเลย
ที่สูงถึง 25 ฟุตจากพื้น และ
ฟิล์มมาจากการออดิชั่นของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ พอออดิชั่นปุ๊บแล้วก็ทางดิสนีย์ตอบรับมาก็เริ่มงานเลยครับ ก็สำหรับการออดิชั่นนะครับก็มีการทดสอบในเรื่องของ basic skate ทั่วไป การกระโดดการหมุน แล้วก็การแสดงครับผมเยอะมากเลยครับ ก็มีทั้งการปรับตัวให้เข้ากับชาวต่างชาติ ในเรื่องของภาษาในเรื่องของการทำงานครับผมปีนี้เราจะได้พบนะครับกับ ความสุดพิเศษกับเจ้าหญิงทั้ง 4 นะครับ ทั้งเทียนาซินเดอเรลล่าสโนไวท์แล้วก็ราพันเซลครับผม และที่ไฮไลท์ที่เด็ดสุดเนี่ยครับก็คือการโหนของฟลินต์และราพันเซลครับผม
ฟิล์มยังบอกด้วยนะคะว่าสำหรับน้อง ๆ ที่อยากจะร่วมโชว์กับ Disney on Ice มีโอกาสอย่างแน่นอนค่ะ เพียงแค่หมั่นฝึกฝนเรื่องของการเล่นสเก็ตและการแสดงอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็รอฟังข่าวการเปิดออดิชั่นเอาไว้ให้ดี ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะชม Disney on Ice Present Dare to Dream ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 26-19 มีนาคมนี้ที่ Impact Arena ก็สามารถหาซื้อบัตรได้นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา บัตรราคาตั้งแต่ 300 ถึง 2,500 บาทค่ะ